วันนี้ ถามว่าหลวงปู่มีอะไรจะคุยจริงๆมีหลายเรื่องมากเรื่องหนึ่งก็คือ วันนี้เราเพียงพล้ำ เราเพียงพล้ำเรา ไม่แพ้แต่เพียงพล้ำ เพียงพล้ำอย่างไร จะเห็นว่าหลวงปู่เนี่ยจะบอกเสมอว่าก่อนจะชนะคนอื่นต้องชนะอะไร ชนะใจตัวเองก่อน เมื่อชนะใจตัวเองได้แล้วจึงจะสามารถเอาชนะคนอื่นได้แต่วันนี้เราเพียงพล้ำเพราะโดน โดนเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ยั่วยุ ด้วยกริยาอาการเหมือนกับเจ้านายเรา ทำวางมาดเขื่อนยิ่งใหญ่ ทั้งที่เป็นข้าราชการที่ต้องมีหน้าที่ให้บริการประชาชนแต่เขาทำประหนึ่งดุจดังเราเป็นทาสเป็นลูกน้องเป็นคนรับใช้มีกริยาอาการไม่ให้เกียรติไม่สำรวมไม่เคารพไม่นอบน้อมแสดงอำนาจบาตรใหญ่ทางกริยาและท่าทีและสายตา จึงทำให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยที่จริงแล้วเรื่องนี้หลวงปู่ไม่ได้ กะว่าจะทดสอบ เพราะไอ้เรื่องการไปปิดล้อม ดี เอส ไอ เพื่อจะตรวจสอบบุคคลที่ไปซุ่มยิงพลซุ่มยิงที่อยู่บน ดี เอส ไอ นะมันรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไปมันก็หาไม่เจอ เหตุผลเพราะอะไรเพราะไม่มีใครในโลกหรอกโจรที่ไหนมันจะบอกว่าฉันทำฉันทำจ้าฉันทำจ้ามีไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ หลวงปู่ก็ให้ท่านนายพลนำพวกเราไปแล้วหลวงปู่ก็แอบย่องเดินตามไปดู เห็นพวกเราเพียงพล้ำเพราะคุมอารมณ์ไม่อยู่ ต่อการยั่วยุเย้าแหย่ของเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ อย่างนี้เรียกว่าเพียงพล้ำเสียเวลาที่เราอบรมกันมาฟังธรรมทุกเช้าสวดมนต์ทุกเย็น ที่ให้ฟังธรรมทุกเช้าเพราะต้องการให้สำรากและสำรอกของเก่าที่เน่าเหม็นและเสียหายเพื่อให้ใจมันสะอาดใจมันสบายใจมันไม่สกปรกใจมันไม่รกรุงรังก็เมื่อวานเราบอกกันแล้วไม่ใช่หรือว่าเราจะเอาชนะความสกปรกด้วย ความสะอาด ชนะความความโหดร้ายเลวร้ายด้วยความดีงาม ชนะความว้าวุ่นสับสนทุรนทุรายด้วยความสงบ ถ้างั้นวันนี้เราไปเจอแค่นิดหน่อยเท่านั้น เราก็เริ่มมีอาการโวยวายตีโพยตีพายแสดงอาการเหมือนคุมตัวเองไม่อยู่ นี่เพียงพล้ำหรอก แต่นักรบอย่างพวกเราเป็นนักรบสีขาวต้องรักษาอุดมการณ์ไว้ให้ได้ท่านทั้งหลายเห็นไหมว่ากริยาที่หลวงปู่เจรจากับบุคคลที่ยั่วยวนยั่วยุแล้วมองหลวงปู่ด้วยสายตาเหยียดหยามนะหลวงปู่พูดกับเขาอย่างไรเรียบร้อยไหม เรียบร้อยให้เกียรติเรียกคุณทุกคำแล้วก็ บอกกับเขาให้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นนี่แหละคือหัวใจของผู้กล้า ไอ้คนที่แสดงอาการเคืองยิ่งใหญ่อวดอำนาจบาตรใหญ่จริงๆแล้วใจมันเล็กนิดเดียว เหมือนเหมือนกับหมาที่กลัวใครเขาจะมาตีมาว่าก็เห่าเอาไว้ก่อนนะ ส่งเสียงเอาไว้ก่อนนะ แต่ตัวเองอะพอเขาเอาจริงๆก็วิ่งหางจุกตูดหนี ไอ้พันนี้ไม่ใช่นักรบ งั้นเราอย่าไปเลียนแบบเราอย่าเอาเยี่ยงอย่างต้องทำตัวให้แกร่งและกล้าทั้งภายในและภายนอกและอะไรมันจะช่วยให้แกร่งกล้าได้ก็ธรรมะสอนทุกวันบอกทุกวันเช้าๆไม่ให้ฟังข่าวไม่ให้ดูเรื่องราวก็เพราะว่า มันจะเป็นขยะเพิ่มขึ้นเช้าๆควรจะได้เสพลิ้มรส สัจธรรมอมฤตธรรมและความสดชื่นแจ่มใส จับแล้ววางหยิบแล้ววางไม่ใช่หยิบแล้วยึดหยิบแล้วยึดทั้งวันเราฟังพิธีกรมายัดเยียดเสียงยัดเยียดปัญหายัดเยียดคำด่าคำชมคำตำหนิติว่าใส่เข้าไปในหูสองข้างใส่ไปในใจทั้งสี่ห้องแล้วเราก็รับมันเข้ามาหมักหมมซกมกไม่วางหยิบแล้วยึดหยิบแล้วยึดทำอย่างนี้ทั้งวันเช้าๆก็ให้สำรอกเสียบ้าง พอสำรอกแล้วนึกว่าจะไปปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็เผลอติดนิสัยเก่า เผลอไป ทำตน หลงระเริงไป ปล่อยให้เขามาชักจูงจิตใจเราให้ตกร่องปล่องชิ้นกับสิ่งเลวร้ายและไร้สาระ มันจะมีประโยชน์อะไรลูกที่เราชนะบนซากแห่งความสลักหักพัง และเลือดเนื้อชีวิต มันจะมีประโยชน์อะไรที่เราจะมีชัยชนะบนซากศพเพื่อน และความสูญเสีย ดังนั้นชัยชนะที่บริสุทธิ์ชัยชนะที่สมบูรณ์คือชัยชนะที่ต้องไม่แลกได้แลกเสีย เป็นชัยชนะที่ได้อย่างขาวสะอาดหมดจดและไร้ตำหนิไม่มีข้อกังขาเสื้อสีไหนก็ว่าเราไม่ได้เพราะนี่คือสองมือเรา สองขาเราหนึ่งตัวเราหนึ่งหัวและหนึ่งใจเรา ที่สร้างให้เกิดริ้วรอยแห่งชัยชนะใช่ไม่ใช่พี่น้อง
ใช่
เอ็นอย่าลืมยืนหยัดอยู่ในอุดมการณ์นักรบสีขาว อันนี้คือสิ่งที่อยากฝากเอาไว้เตือนอีกครั้งหนึ่งอย่าเพียงพล้ำไม่งั้นเดี๋ยวอีกสองสามวันจะมีปฏิบัติปฏิบัติการยิ่งใหญ่ เราจะกลายเป็นคนที่ไร้ระเบียบ เหมือนเหมือนกับภาพที่ออกมาว่าไปทุบทำลายข้าวของพังประตูรื้อป้ายขว้างกระจก นั่นน่ะเงินของใครลูก เงินของใคร ทำทำไม สะใจระบายอารมณ์ มัน เมาแล้วมันเงินของใคร ชนะบนซากสลักหักพังแล้วเอาเงินใครไปซ่อม เวทีนี้ต้องไม่เช่นไม่เป็นเช่นนั้น เราต้องรักษาทุกเม็ดทรายของเรา เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของเราต้องรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน เงินที่จะเอาไปซ่อมไปสร้างเอามาใช้กับการดูแล ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรซ่อมบำรุงของเสียที่เราเผาเราทำลายเราจะเอาเยี่ยงโจรอย่างนั้นเหรอ โจรที่มันเผามันทำร้ายทำลายแล้วเราจะเดินตามรอยเขาอย่างนั้นเหรอ จะเดินไหม
ไม่
มันจะเดินไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่เราต้องฝึกตัวเองตั้งแต่วันนี้ หลวงปู่พยายามจะฝึกพวกเรา อบรมพวกเราให้เป็นนักรบที่มีระเบียบมีวินัยมีจริยธรรมมีคุณธรรมอย่าทำอะไรเหิมเกริมรู้แก่โทสะรู้แก่อำนาจ โดยเฉพาะผู้นำที่อยู่บนเวทีหรือผู้นำมวลมหาประชาชน อีโก้จะสูงมากความทะเยอทะยานยิ่งใหญ่จะมีมาก มันจะยากที่จะฟังคนอื่น ยากที่จะได้รับคำแนะนำจากคนอื่นแล้วก็ยากที่จะลดตัวลงให้ผอม มันจะพอง มีอีโก้ไอโก้ยะโส อวดดีทรนงจองหองสิ่งเหล่านี้หลวงปู่เคยเผชิญเจอเจอกับมันมาแล้ว โชคดีที่เรามีสติปัญญาคอยเตือนรู้ตระหนักคิดว่าอ้าวนี่เรากำลังชั่วแล้วนี่เรากำลังไม่ดีแล้วเพราะงั้นต้องจับแล้ววางไม่ใช่จับแล้วยึด หน้าที่ทำตามหน้าที่ตามวิถีที่ควรรับผิดชอบเรียกว่ารู้สมมุติใช้สมมุติ รับสมมุติให้เกียรติกับสมมุติท้ายที่สุดอย่ายึดติดในสิ่งที่เป็นสมมุติ วันนี้หลวงปู่จึงสอนเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ยศนายพันว่าทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยที่คุณแสดงออกมานะมันคือหน้ากากมันคือหัวโขนแต่ที่เรายืนคุยกันนี่คือพี่น้องคนไทย สิ่งที่พวกคุณควรทำและคุณควรจะต้องกระทำก็คือคุณต้องสำนึกว่าหน้าที่คุณคืออะไร คุณต้องรับใช้ประชาชน ไม่ใช่มาแสดงกิริยาอาการโอ้อวดยิ่งใหญ่เหมือนกับเจ้านายประชาชนนี่ก็คือสันดานไพร่ทรราช ขี้ข้าทรราช ไม่สำนึกในหน้าที่ เออเพราะฉะนั้นเราจะเป็นแบบนั้นไหม
ไม่
จำไว้จำไว้อย่าบังอาจอีกเรื่องหนึ่งวันนี้นักผู้สื่อข่าวฝรั่งเศสเข้ามาสัมภาษณ์หลวงปู่ ถามกันไปเยอะแยะมากมายเขาก็จดบันทึกมีถามนอกรอบเขาถามว่าถามไม่จริงฮะ ท่านออกมาเคลื่อนไหวต่อสู้เนี่ย เพราะท่านต้องการช่วยพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งหรือเปล่า พวกเราว่าหลวงปู่ช่วยพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งไหม
ไม่
ช่วยไหม
ไม่
หลวงปู่ไม่ได้เป็นขี้ข้าพรรคการเมืองไม่ได้เป็นริ้วล้อนักการเมืองไม่เคยรับเงินจากนักการเมือง แต่หลวงปู่เป็นข้าใน รองพระบาทขององค์พระประมุขของชาติคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลวงปู่บอกกันนักข่าวไปอย่างนั้น เขาถามว่าทำไมเอ้าก็คุณไม่รู้เหรอว่าปัจจุบันนี้มันมีกระบวนการล้มเจ้า มันมีกระบวนการทำร้ายทำลายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันมีกระบวนการที่จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่สามารถเป็นที่ยอมรับได้ในสังคมเพราะพระกับกษัตริย์เนี่ยอยู่ได้ด้วยสถานะสองอย่างคือหนึ่งศรัทธาสองปัญญา ถ้าไม่ได้รับการยอมรับคือไม่มีศรัทธาพระก็อยู่ไม่ได้อยู่ได้ไหม ไม่ได้พระมหากษัตริย์ก็เหมือนกันถ้าอยู่แล้วไม่มีใครศรัทธาก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมามันจึงมีกระบวนการทำลายศรัทธาต่อสถาบันอันเป็นที่รักของเราก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เนืองเนืองต่อเนื่องเป็นนิจสินทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่มันก็พยายามทำให้เห็นทำให้เชื่อ ทำให้เกิด ตัวอย่างเช่นหลวงปู่ครั้งหนึ่งเขานิมนต์ไปแสดงไอไปไปสอนในมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นมหาวิทยาลัยฟุกุโอกะในประเทศญี่ปุ่น นักศึกษาปริญญาโทเขาถามหลวงปู่ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจำเป็นต่อประเทศไทยอีกต่อไปไหม หลวงปู่ถามว่าทำไมคุณถามเนี่ย ก็เขาดูข่าวสารข้อมูลดูเรื่องราวที่มันออกมาทางอินเทอร์เน็ต ดูแล้วเหมือนกับไม่น่าศรัทธาเขาพูดมากกว่านี้จริงๆแล้วหลวงปู่สรุปให้แค่นี้ หลวงปู่ก็เลยบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าคุณไปรู้อะไรจากไหนมาแต่ฉันรู้ว่าชั่วชีวิตที่ฉันมีอยู่ฉันก็เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและราชวงศ์จักรีทำงานอย่างหนัก เพื่อทำให้บ้านเมืองอยู่สุขสบาย คนชีวิตหนึ่งคนน่ะหกสิบปีเนี่ยมีโครงการได้ตั้ง สามพัน กว่าโครงการเนี่ยคิดดูว่าจะนอนวันละกี่ชั่วโมง พวกเราเนี่ยโครงการเดียวก็ง่อยแล้ว อยู่ไม่ไหวแล้วแต่พระองค์ทรงทำโครงการตั้งสี่สามสี่พันโครงการเนี่ยพระองค์อยู่ได้ แสดงว่าพระองค์ต้องทำงานอย่างหนักทั้งวันทั้งคืนใช่หรือไม่
ได้
แล้วเพื่อใคร
เรา
เพราะฉะนั้นหลวงปู่ก็เลยสอนนักศึกษาปริญญาโทในมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นว่า อย่าปัญญาอ่อน รู้จักคิดมากโคตรเหง้าบรรพบุรุษคุณเป็นคนไทย ควรจะรู้บ้างว่าแผ่นดินไทยเมื่อถ้าไม่ได้อาศัยราชวงศ์จักรีจะมีบ้านเมืองไทยไหม
ไม่มี
ป่านนี้ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ตระกูลชินมันไปซุกหัวอยู่ที่ไหนแล้ว ไม่รู้ว่าไอ้คนที่คิดจะทำลายราชวงศ์จักรีมันจะมีแผ่นดินเหยียดยืนหรือไม่ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เราสู้นี่คือเป้าประสงค์ของเรา ชาติศาสตร์กษัตริย์ ต้องรักษา ต้องทำรงไว้และต้องทดแทนบุญคุณ หลวงปู่บอกกับนักข่าว นักข่าวฝรั่งเศสไปอย่างนี้ ว่านี่คือสิ่งที่ฉันคิดแล้วท่านไม่กลัวเหรอ เคยกลัวแต่กลัวจนวันนี้ กล้าแล้ว เคยกลัวกลัวยังไงกลัวว่า เราจะ ทำผิดหน้าที่กลัวว่าสิ่งที่เราทำคนอื่นจะไม่เห็นด้วยกลัวว่าสิ่งที่เราทำมันจะกลายเป็นเหมือนกับสร้างริ้วรอยแห่งกรรมที่เราต้องจะตามจองล้างจองผลาญกันไม่เลิกแต่วันนี้ไม่กลัว เพราะอะไรเพราะความกลัวทั้งหมดมันเป็นผลกระทบเฉพาะตนแสดงว่าเราเราเห็นแก่ตัวเราจึงกลัว วันนี้ไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่เคยคิดจะเห็นแก่ตัวจึงไม่กลัวไงพี่น้อง ไอ้คนที่กลัวนี่แหละคือคนที่เห็นแก่ตัว แล้วพวกเราเห็นแก่ตัวไหม เราจึงกล้าแล้วมาเสียสละไงมาทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทำเพื่อปวงมหาประชาชนมาทำเพื่อแผ่นดินแล้วมาแทนคุณแผ่นดินไง ความกลัวจำไว้มันเกิดมาจากคนเห็นแก่ตัวไอ้คนเห็นแก่ตัวมากๆมันยิ่งกลัวมากเหมือนกับคนตระกูลชินเนี่ยพอมีข่าว เอ่อมีข่าวเดินขบวนหน่อยเดียวอะมันขนกระเป๋ากันไปเป็นฝูงเลย ลูกเต้าไปหมดเลยแล้วก็มาอ้างว่าไปทำงาน เนี่ย มันมันคนขี้ขี้ขึ้นสมอง อ่ะมันกลัว มันไม่รู้ว่าความกล้าของพวกเราเป็นอย่างไรเวลานี้เราต้องใช้ความกล้าสยบความกลัวใช้ความเสียสละสยบความเห็นแก่ตัว แล้วก็ใช้ความมีน้ำใจใจกว้าง สยบความเอารัดเอาเปรียบ ทำให้ได้แล้วนักรบของเราจะมีประสิทธิภาพเรามีงานใหญ่รอเราอยู่อีกสองวัน พรุ่งนี้พร้อมไหม สองวันสามวันที่ผ่านมานี่ให้พักผ่อนเพียงพอและมีกำลังพอและเตรียมตัวเคลื่อนทัพรอฟังคำสั่ง ว่าจะพาไปไหน แต่ส่วนเรื่องจะรอทัพหลวงมาหนุนก็คงยังไม่ต้องคิดเพราะคุณสุเทพเขาก็มีภารกิจนะเราก็จะทำในส่วนของเราไป ทำได้ไหมลูก ไม่ให้เข้าใจตามนี้เอาละเดี๋ยวจะเสียเวลาก็ที่จริงมีเรื่องจะคุยเยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เขามีคนจะมอบปัจจัย
ใช่ครับ ก็กราบขอเวลาหลวงปู่นะครับได้มีคณะญาติโยมหลายคนนะครับหลวงปู่จะเป็นเวลาที่กำหนดกับหลายคนนะครับที่อยากจะมาถวายปัจจัยด้วยมือหลวงปู่ก็ขออนุญาตเวลาหลวงปู่ช่วงหลังเวทีครับจะเป็นเชิญพี่น้องเราที่มาร่วมบริจาคนะครับผมขออนุญาตนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ที่จะมาถวายปัจจัยกับหลวงปู่นะครับขอเรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะครับ ตามที่นั่งอยู่ครับขอเสียงนกหวีดให้พี่น้องเราที่มาร่วมบริจาคนะครับนะครับครัวพันธมิตรครับบริจาค สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ป้า แปลงพันนะครับหานวิรันสองร้อยบาทคุณสมศรีเกียมรุ่งรัศมีครับสองร้อยบาทอดีตพลเอกแห่งกองทัพบกครับบริจาค หกพัน บาทครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ลูกศิษย์หลวงปู่นะครับแม่กองครับ บริจาค หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้อง แล้วก็ตัวแทนพี่น้องชาวปากเกร็ดครับคุณคุณดวนนะครับ คุณดวนบริพลนะครับบริจาค ห้าหมื่น บาทครับพี่น้อง และก็ตัวแทนนะครับจากปากเกร็ดนะครับคุณสนิทนะครับสิทธิการบริจาคอีก ห้าหมื่น บาทครับพี่น้อง แล้วก็มีหลายท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับขึ้นมาถวายหลวงปู่นะครับช่วงเวลานี้นะครับผมได้กราบขอเวลาหลวงปู่แล้วนะครับเพื่อที่หลายคนอยากถวายปัจจัยนะครับรวมเงินที่อยู่รวมแล้วนะครับไม่รวมจำนวนหลายคนที่ขึ้นมาครับเป็นจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทครับพี่น้อง และก็มีนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่จะมาน้อมถวายปัจจัยกับหลวงปู่นะครับก็ครับเชิญเลยนะครับช่วงนี้นะครับ จากไหนครับ คุณณัฐวัฒน์บริจาค ใช่ครับ โอ้นะครับกลุ่มคนเชียงใหม่ไม่เอาระบบทักษิณครับขอบริจาค หนึ่งหมื่น บาทครับนะน้อมไปถวายหลวงปู่เลยครับ ขอเชิญเลยนะครับบางท่านผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่นะครับบอกบริจาคอีก สี่พัน บาทครับพี่น้องโอ้นะครับเชิญเลยนะครับผมต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามท่านนะครับ นะครับโอ้ยบริจาคมากันมากหน้าท่วนตาคนละนิดคนละหน่อยคนละน้อยคนละนิดนะครับ นะครับก็น้อมถวายหลวงปู่เลยนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่นะขออนุญาตหลวงปู่นะครับจะให้คณะญาติโยมที่จะมาร่วมถวายโอ้ยนี่มาครับผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับไม่มีชื่อนะครับบริจาค หนึ่งแสนห้าพันสามร้อย บาทครับโอ้ยดีใจจังเลยนะครับดีใจจังเลยครับคนเงินมากเงินน้อยคนละพันคนละหมื่นคนละแสนก็มาบริจาคนะครับอนุโมทโอ้ยมากันทั่วหน้าทั่วตาเนาะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นะครับก็เชิญเลยนะครับช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะนะครับนะเอ่ยไม่ทันเลยมาเยอะแยะจังเลยจะถามหลวงปู่ว่าเหลิมจะมาบริจาคหลวงปู่ว่าเหลิมไหน <laughs> โอ้ยนะครับ นะครับก็เชิญเลยนะครับเป็นโอกาสนะครับเป็นเวลานะครับเดี๋ยวแล้วก็ถวายหลวงปู่นะครับแล้วก็เชิญนะครับนะครับมีคณะศิษยานุศิษย์นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญต่อแถวเข้าไปนะครับ อ่าช่วงนี้ก็แม่เป็นที่น่าปลื้มเป็นที่ยินดีนะครับถึงแม้ใครอย่างไรก็ตามแต่แกนนำของเรานี้เป็นพระผู้ทรงศีลมาที่นี่ได้นะครับได้ทำบุญด้วยได้สร้างชาติด้วยครับอนุโมทนาสาธุเนาะพี่ดังเนาะน้ำเป่านกหวีดให้พี่น้องของเราทุกคนร่วมบริจาคกับหลวงปู่นะครับสาธุครับขอบารมีหลวงปู่ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนในทุกบาททุกสตางค์ที่พวกคุณให้เราเอาไปใช้จ่ายให้มันเหมาะสมต่อกาลเทศะสมัยอีกเรื่องหนึ่งนึกเพิ่งนึกได้เมื่อครู่นี้ไป ดี เอส ไอ แล้วมันจบลงตรงไหน ก็จบลงตรงที่เขาหลวงปู่ขอร้องให้เขายืนยันได้ว่า เขาบอกว่าเขาไม่มีไม่มีบุคคลไปแปลกปลอมไม่มีบุคคลไปเล็งปืนเล็งเลเซอร์ใส่หัวหลวงปู่และแกนนำรวมทั้งไม่มีคนที่ไปซ่องสุมกำลังอยู่เพราะล็อกประตูไว้เราก็เลยบอกเอาไม่เป็นไรฉันเชื่อคุณแต่คุณต้องรอรับรองฉันว่า ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับฉันและลูกหลานของฉันและนักสู้ทั้งหมด จากตึกของคุณคุณต้องรับผิดชอบ เขาก็ดูท่าทาง ตอบแบบยะโสยะโสว่าก็ได้ ผมจะรับผิดชอบ เราก็เลยให้พี่น้องและสื่อสารมวลชนก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน แล้วหลวงปู่ก็ขอขอบคุณเขาแล้วก็เดินกลับ สายๆมาเขาก็มีโทรศัพท์ไปหาท่านนายพลบอกว่าให้ขึ้นไปค้น ขึ้นไปตรวจได้เขาเปิดประตูให้แล้วหลวงปู่ก็เลยบอกท่านนายพลอย่าไปตกอยู่ใน ในกลอุบายของเขาถ้าท่านขึ้นไปค้นสุดท้าย เกิดอะไรขึ้นเขาก็จะอ้างว่าอ้าวก็พวกคุณขึ้นมาค้นแล้วนี่แล้วมันจะมีเหตุอะไรผมก็ไปรับผิดชอบแล้วเพราะว่าพวกคุณขึ้นมาตรวจหมดแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรด้วย อันนี้แหละ มันเป็นเล่ห์เพทุบายมาอีกตำรวจมาอีกวันนี้มาเจรจาไม่ใช่สอรสแต่ตัวแทนของสอรสตำรวจทุ่งสองห้อง เอ่อรองผู้การ เขาก็จะพยายามเที่ยวไล่เที่ยวถือมาติดต่อ พูดคุยกับหลวงปู่ว่าให้ย้ายเวทีได้ไหม ย้ายไปไหนเขาบอกย้ายไปที่เก่าที่ตั้งอยู่กับคุณสุเทพนั่นแหละ ฉันก็เลยบอกอ๋อคุณก็จะได้ล้อมกรอบตีปิดปิดประตูตีแมวตีหัวฉันใช่ไหม เขาบอกว่าไม่มีไม่ใช่เอาไม่ใช่แล้วคุณให้ฉันย้ายไปทำไม ก็อยากให้รถลาม้าช้างมันเดินสะดวกทุกวันนี้ก็รถลาม้าช้างมันเดินยิ่งกว่าสะดวกอีกมันติดขัดตรงไหน มันเสียหายอะไร แล้วฉันมีเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่เพราะฉันถือว่าอยู่ตรงนี้ปลอดภัยเพราะอยู่หน้าพี่ทหารอยู่ใกล้ๆใครจะมาตีฉันฉันก็วิ่งเข้าหาค่ายทหารแต่อยู่ตรงโน้นน่ะ ใครตีฉันก็เละอย่างเดียวมันปิดประตูนั้นปิดประตูนั้นปิดประตูนั้นลุมเละไม่มีใครเห็น สู้จ้างก็ไม่ไป จ้างกูก็ไม่ไป แล้วถ้าอยากจะย้าย มีข้อเสนออีกงั้นผมจะมาตั้งด่านตรวจหน้าตรวจหลังทั้งวันทั้งคืนเอายิ่งด่านยิ่งไม่เอาใหญ่ เพราะเดี๋ยวถ้าคุณอ้างว่ามาตรวจด่านมาตั้งด่านแล้วเกิดมีคนที่แปลกปลอมเข้ามาในนี้ทำร้ายทำลายเข่นฆ่าประชาชนซึ่งเวลานี้มันก็มี เมื่อกลางวันเขาก็จับได้เมื่อคืนก็จับได้ จับได้ทุกวันไอ้พวกชายแปลกหน้าชายนิรนามชายนักอุ้มสารพัดเนี่ยมันเข้ามารวมตัวอยู่ในนี้ แล้ว คุณก็กำลังจะประกันยืนยันว่าการกระทำของคนพวกนี้ก็คือพวกเราทำกันเองใช่ไหมเพราะคุณอ้างว่าคุณได้ตั้งด่านหัวท้ายเรียบร้อยแล้ว อย่างนั้นฉันไม่เอา ฉันถ้าจะตายก็ขอให้จับผู้ร้ายได้ ไม่ใช่ตายแบบตำรวจมาประกันว่าไม่มีอะไรผมเฝ้าหน้าบ้านไม่เห็นมีอะไรใครเข้าออกอย่างนี้ยอมไหม อ่ามันนึกว่าหลวงปู่กินหญ้ามั้ง เออ แหมพูดเหมือนดีเลยล่ะพูดเหมือนดูดีว่าจะมารักษาความปลอดภัยจะมาตั้งด่านตรวจตาให้ไอ้ไรคนข้างในทำไง ไอ้ที่สปายไอ้ที่สายลับไอ้ที่มืออุ้มไอ้ที่มือฆ่าที่นายจตุพรในณัฐวุฒิส่งมา คอยกำจัดหลวงปู่และแกนนำและสร้างความวุ่นวายเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบและไล่มันออกไป ไอ้คนภายในชุด ไอ้นักรบสีดำที่มาฝังตัวอยู่ตามตึกเนี่ยที่รัฐบาลส่งมาเนี่ยใครจะกำจัดและไล่มันออกไป แล้วถ้าคุณปิดหน้าปิดหลังก็เท่ากับว่าปิดความรับผิดชอบระหว่างรัฐบาลเพราะคุณเป็นหลักประกันว่าตำรวจเฝ้าปากทางไม่มีใครเข้าออกนอกจากพวกเราทำกันเอง คิดง่ายๆไม่โง่หรอก เล่าให้ลูกหลานฟังว่า ต้องใช้ปัญญาให้เยอะๆในการเจรจาเดี๋ยวพรุ่งนี้มันมาเจรจาอีกมันจะมาทุกวันแหละแล้วก็แถมมาติดสินบนเอาพระไตรมาให้หนึ่งไตรดันใส่ไม่ได้อีกบอกว่า เออบอกว่าเดี๋ยวถวายคนอื่นเข้าไปแล้วกันเอาละขอบคุณมากมีพิธีกรวันนี้มี มีท่านด็อกเตอร์มีนักวิชาการที่เขาจะมาเปิดโปงเรื่องกระบวนการทำลายสถาบันเป็นระบบให้พวกเราได้ดูว่ารัฐบาลทรราชเนี่ย กับขบวนการตระกูลชินเนี่ยมันรวมหัวกันทำลายอย่างไรเขามีข้อมูลมีหลักฐานแล้วก็มีนักวิชาการอื่นๆวันนี้หนาแน่นพวกเราจะได้รับความรู้และสติปัญญาเต็มๆลูกแล้วก็อย่าทิ้งให้หลวงปู่สู้คนเดียวนะจ๊ะ ทิ้งไหมเนี่ย จริงอ่ะ พรุ่งนี้ต้องเยอะกว่านี้เพราะมีงานเข้า
ครับกราบลาหลวงปู่พวกเราครับสัญญาหลวงปู่จะให้เต็มเวทีอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าสัญญากับหลวงปู่แล้วนะอย่างน้อยจะให้ขาดอย่างนี้เนาะ
อ้าวเป่าสาธุเป็นเสียงนกหวีดให้หลวงปู่หน่อย
นี่